เดี๋ยวผมขอมาลอง skill ท่าไม้ตายหน่อยละกันนะครับ ว่าจะแรงขนาดไหนนะ โอเค เดี๋ยวขอใส่ buff ฮึบชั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 บโอ้โห อย่างเท่
ครับเท่จริง
ที่โยกังได้อัปเดตเข้ามานะครับผมได้อัปเดตอะไรบ้างนะครับ เห็นบอกว่าแจ้งว่าอัปเดตระดับโลกนะฮะ แต่ที่ได้มาก็คือ แร่นะครับผมในการถลุงเพิ่มขึ้นนะครับผมจาก 500 นิดๆกลายเป็น 648 เลยนะครับผมอันนี้คือการอัปเดตระดับโลกนะ แล้วก็ เรื่องเกี่ยวกับค่า Active นะครับในการเข้าถ้ำมังกรในการที่เราจะฟาร์มแร่นะ ทุกคนเข้ามาขุดไม่ได้ไม่ต้องตกใจนะครับ เขาต้องการให้เรามีค่า Active ตรงนี้นะครับผมรู้สึกจะ 200 หรือเท่าไหร่เนี่ยประมาณนี้นะฮะเพื่อเป็นการป้องกันบอทเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่มีค่า Active เลยอ่ะบางทีคนที่เล่นหลายๆตัวเขาจะเอาบอทเข้ามาขุดได้อย่างสบายใจไงครั้งนี้คือเขาต้องไปนั่งไล่ทำ quest ทั้งวันอ่ะถ้ามีหลายตัวมันก็จะเหนื่อยใช่ไหมล่ะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีเนาะ
เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ท่านใดนะครับ ใครสนใจที่จะเติมเกม YuGang Global นะครับ ทางเรามีร้านจรชาวไร่ให้บริการถูกสะดวกและปลอดภัย การันตีโดยช่องผมเลยนะครับ ที่สำคัญนะครับ มีเกมมือถืออื่นๆ อีกมากมาย อย่างเช่นเกม A3 Still Alive Gunship Battle Crypto Conflict Mia 4 Seven Knights และเกมมือถืออื่นๆ อีกมากมาย เพียงแค่ท่านผู้ชมคลิกลิงก์ใต้คลิปด้านล่าง มีทั้งเพจ LINE เบอร์โทร 3 ช่องทางเลยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจให้ด้วยนะครับผม
สวัสดีครับทุกคนผมโทเค็นติกนะครับตอนนี้เราอยู่ในเกม YuGang Global กันนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึง skill ท่าไม้ตายของแต่ละอาชีพนะครับว่ามันหาได้จากไหนและจะบอกว่ามันหาได้ไม่ยากด้วยนะครับทุกคนสามารถหาได้ตั้งแต่เลเวล 48 ด้วยซ้ำนะฮะ ก็มาดูกันนะครับวิธีการหาทำยังไงนะครับผม ช่วยได้เยอะเลยนะครับมันเป็น skill ที่โหดมากของแต่ละอาชีพนะทำให้เราเลเวลไวจะได้60กันไวๆนะครับจะได้ไปหาแร่กันเนาะ โอเคนะครับเข้าไปที่ทดสอบนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างเลยนะฮะ ขัดเกลา5เทพเห็นไหมครับ เราจะเห็น เหล่า5เทพนะครับผมแต่ละอาชีพไม่เหมือนกันนะก็เราทำ quest ของ ตัวที่มันตรงกับอาวุธของเรานะครับอย่างผมใช้กระบี่นะครับถ้าสงสัยนะครับอยากดูจากรูปภาพดูไม่ออกสมมุติเราใช้ดาบหรืออะไรเงี้ยหรือกระบี่เนี่ยเราเข้าไปดูที่ชื่อเสียงได้นะแล้วก็ไปดูที่ท่าไม้ตายของแต่ละคนนะครับว่ามันคืออะไรนะครับอย่างผมใช้กระบี่ผมก็คลิกที่นี่เลยท่าไม้ตายจะอยู่อันที่3เข้าไปอ่านเห็นไหมชัดเจนนะครับกระบี่ซวนหยวนนะฮะถ้าเป็นท่าไม้ตายโจมตีครั้งแรกทำให้เป้าหมายรอบๆ6เมตรถูกยึดตัว6เมตรนี่กว้างมากนะครับจะยืนนิ่งเลยหลังจากนั้นทำ damage รวดเร็วอีก5ครั้งโดนตี 100% นะแน่นอนหากติดคิ damage จะเพิ่มขึ้นอีก โกงมากนะ ก็ควรจะมีนะครับในการทำเลเวลให้ไวๆนะ ก็โอเคนะเดี๋ยวผมจะเอาเลยแล้วกัน รับ ผมได้ท่าไม้ตายมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคลองมาดูของแต่ละอาชีพนะไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่า quest วิธีการทำง่ายๆเดี๋ยวผมจะบอกเดี๋ยวผมขอใส่ skill ก่อนนะครับ ไม้ตายอยู่นี่นะครับ เราได้ skill ไม้ตายมาที่เรียบร้อยนะให้เราลากใส่ช่องนี้นะครับทุกคน up เลย up รวดเดียวเดี๋ยวมาลอง test skill กันดีกว่านะครับผม ลองทดสอบดู ปุ๊บ ปั๊บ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 โอ้โหทุนอย่างเท่ฮะโอเคนะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวค่อยไปลองกับ monster แต่ขั้นตอนการทำดีกว่านะครับไม่ยากทุกคนเข้าไปที่ตัวละคร เข้าไปที่เดิมเลยครับผมทดสอบ ขัดเกลา5เทพนะฮะแล้วก็เข้าสู่ขัดเกลานะครับผมมันจะเป็นระดับชั้นอย่างนี้เห็นไหม ทุกคนไล่ลงมาจากตั้งแต่ชั้น1นะครับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมผ่านด่านนี้เสร็จแล้วก็พอผ่านเสร็จแล้วให้เรากดถัดไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะขึ้นมาเรื่อยๆจนกว่าจะถึงด่านที่เราสู้ไม่ไหวแต่ไม่ต้องห่วงนะครับผมการที่เราผ่านแต่ละด่านมาเนี่ยมันก็จะสะสมของไปเรื่อยๆนะครับผมอย่างผมอ่ะผ่านด่าน8แล้วนะแล้วผมไม่ผ่านด่าน9นะครับผมก็ยังจะได้ของที่เอามาทำการแลกกับท่าไม้ตายนะฮะ ประมาณนี้นะครับผมก็ลองเข้ามาเล่นดูหรือจะกวาดล้างเลยก็ได้อย่างผมจะกวาดล้างเลยก็ได้นะนี่ผมดันถึงชั้น7แต่ชั้น8เนี่ยผมไม่ได้ผมน่าจะ เพราะที่ผมไม่ได้ชั้น8เนื่องจากว่าผมเนี่ยน่าจะสู้ได้ ไม่ดีพอนะ ก็คือเหมือนกับช้าอะไรอย่างเงี้ยอันอื่นคือผมสู้ง่ายแล้วไงกวาดล้างทีเดียวไปเลยครับตัดปัญหาเอาเลือกด่านด้วยต้องเลือกด่านด้วยนะ โอเค ไล่กวาดล้างไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครบได้3ครั้งนะ ที่เหลือเราจะลงเองก็ได้นะอันนี้ผมทำให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับผมโอเค ต่อไปนะครับผมจะสอนวิธีการหาทองคำนะไอ้ตำลึงแบบไม่ล็อกนะตำลึงแบบไม่ล็อกสำคัญยังไงนะครับผมสำคัญมากนะคืออันนี้อันแรกนะ ผมไม่มีเห็นไหมมันต้องซื้ออย่างเดียวอะทองแบบไม่ล็อกอะเราจะทำยังไงนะครับผมขั้นตอนแรกนะครับผมก็เราต้องทำการย่อยของก่อน นะ การย่อยของนะครับผมวิธีการย่อยนะเราต้องเข้าไปที่กิจกรรม เลือกลงมาข้างล่างเลยครับมันจะมีคำว่าย่อยของอยู่หานะนี่นะครับย่อยอุปกรณ์ สิ่งที่เราย่อยมามันจะกลายเป็นตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวอันนี้แป๊บนึงนะผมเช็คของก่อน เดี๋ยวผมจะย่อยนะครับ เนี่ยสิ่งที่ได้คือเป็นไอ้เจ้าหยกอันนี้นะครับเราสามารถขายได้เป็นทองแบบไม่ล็อกด้วยนะฮะ เนี่ยย่อยมาเรื่อยๆนี่อันนี้คือของแพง นะอันนี้คือของดีเลย โอเคผมย่อยเสร็จแล้วใช่ไหม เดี๋ยวไปดูกันนะครับ เข้าไปที่ตัวละคร เข้าไปที่ขายตรงนี้นะครับผม ไอเหมือนของเล่นเด็กอะครับ ปลองปองแปงอะอันนั้นอะฮะแล้วก็เข้ามาที่ขายไอเทมนะครับ ทองคำเนี่ยผมจะเอาไว้ลงบ่อน้ำพุร้อนเอาไว้ซื้อเป็ดนะครับผมแล้วก็หาคู่ที่เป็นผู้หญิงเท่านั้นแล้วนะไม่เอาแล้วนะผู้ชาย <laughs> เราสามารถเลือกได้เมื่อกี้ผมย่อยได้อันนี้อันหนึ่งใช่ไหม ผมสามารถได้26เลยนะครับผม26ตำลึงแบบไม่ล็อกนะ ผมจะลองวางขายนะ ลองทดสอบให้ทุกคนดู เราสามารถปรับราคาได้ เราเอาตามราคาตลาดนะถึงจะขายได้ง่ายนะ ปรับด้วยราคานะครับบางคนไม่ได้ปรับราคาส่วนอันนี้หยกนะเราจะขาย20ใช่ไหมปรับตามตลาดไปเลย ผมจะขอสัก50แล้วกันเผื่อเวลาผมลงไปซื้อเป็ดนะ ผมคาดอีกอันนี้ขาย1เดี๋ยว ขายหยกอันหนึ่งก็ได้ วางขายโอเค ตรงนี้นะครับก็เราก็ต้องรอนะครับผมให้คนมาซื้อไปนะครับผมแต่เท่าที่ทดสอบดูก็ขายได้นะก็ต้องรอหน่อยนะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมขอมาลอง skill ท่าไม้ตายหน่อยละกันนะครับว่าจะแรงขนาดไหนนะ โอเคเดี๋ยวขอใส่ buff ฮึบชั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 บโอ้โหอย่างเท่ เท่เจ๋งมาอยู่ในช่วงท้ายคลิปแล้วกันเนาะผมก็จะเพิ่มเติมเรื่องเกี่ยวกับระบบ Android ที่ทำการถลุงแร่ไม่ได้นะตรงนี้ก็ผมก็พยายามหาหลายวิธีแล้วนะครับผมมันก็ต้องใช้วิธีการใช้ iOS ถลุงทุกวัน กระตุ้นทุกวันผมพูดผิดนะฮะคือต้องเอา iOS เนี่ยไปกระตุ้นซื้อสัก1เหรียญนะครับผมแล้วเราจะสามารถใช้ Android นะครับในการถลุงแร่ได้ตลอดเลยนะในวันนั้นแต่เช้าอีกวันหนึ่งก็ต้องไปกระตุ้นมันอีกทีหนึ่งนะฮะมันจะเป็นประมาณนี้นะครับผม <laughs> ก็ทางเกมก็ยังไม่มีอะไรประกาศออกมาเลยนะครับว่าจะแก้ไขให้เร็วที่สุดหรือยังไงเนาะก็โอเคก็รอกันต่อไปแล้วกันนะฮะหรือไม่ก็พยายามเอาแร่ไปอัพตัวก่อนก็ได้นะครับสำหรับบางคนที่อยากจะเอาตัวเก่งๆเพราะตอนนี้คนที่ขึ้นไปข้างบนน่ะ ได้กันแบบ3ชั่วโมง300,000ได้ชั่วโมงละแสนก้อนน่ะก็คือวันนึงเขาหากันได้วันละเป็นพันเลยอะครับผมก็โอเคนะครับก็จะไม่ชะล่าใจก็ผมคิดว่าวันพรุ่งนี้ผมอาจจะทำได้นะ ถ้าผมไม่ติดธุระอะไรนะผมอาจจะ60ก็ได้เนาะ ก็เดี๋ยวพอผม60แล้วเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ดูนะครับว่า ผมจะได้ชั่วโมงละกี่แร่นะข้างบนนะในถ้ำมังกรนะครับผมแต่บอกเลยตอนนี้นะครับเรทราคามันตกก็จริงนะฮะ มันตกแบบพวบๆเลยใช่ไหมแต่จริงๆแล้วมันก็ยังหารายได้ได้อยู่นะเพราะเราเน้นจำนวนแร่ที่เราได้นะครับผม โอเคเราประมาณนี้กันเดี๋ยวค่อยดู เป็นหลักฐานให้เห็นกับตาเลยแล้วกันนะครับว่ามันทำได้จริงนะโอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ